สวัสดีค่ะมื้อนี้มามีค่ะ แล้วก็ฝรั่งน้อยน้องโนวานะคะ พี่ไข่มุกตายายจ้ะจะไปเมืองตลาดนัดค่ะ มาปลูกพื้นที่ที่เห็นอยู่ตอนนี้แล้วค่ะ เป็นพื้นที่ที่ daddy เพิ่นซื้อไว้ประมาณ2ไร่ค่ะ แล้วเราก็มาทำการถมดินค่ะ ไว้สิปลูกเรือนปลูกซานเนาะจ้าแล้วก็ขุดสระเลี้ยงปลาจ้า อันนี้ก็เป็นตลาดนัดนะคะ อยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินสกลนครค่ะ จะมีทุกวันที่5แล้วก็วันที่19เนาะจ้าเฮาก็สิไปหาต้นไผ่ค่ะ ต้นบักม่วงเนาะ แล้วก็พืชพันธุ์ต่างๆค่ะมาปลูกจ้า อันนี้เป็นตลาดนัดส่วนมากสิเน้นทางผักผลไม้ค่ะ ราคาก็บ่แพงจ้าเฮาก็ได้ต้นบักพร้าวค่ะ ประมาณ4ต้นค่ะ นี่ค่ะ ต้นทุเรียนหมอนทอง ต้นทุเรียนเคยซื้อมาปลูกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็ตายเมิดคุต้นค่ะ ก็เลยบ่ซื้อปลูกอีกค่ะ นี่ค่ะน้องโนวาซนมากค่ะ เพิ่นแนมหาอันคุณยายเพิ่นค่ะทางก็สิเป็นอันร้านค้าเนาะจ้า เอางบไปเท่าใดนี่เกินงบตลอดจ้าค่ะได้ไปคลองถมเนาะค่ะบ่เคยว่าเฮาตามเป้าจักเทื่อดอกค่ะเรื่องเงินเนาะจ้าร้านที่เฮาย่างมานี่ก็คือเป็น10 10ร้านแล้วจ้าแต่ก็บ่ทันได้พ้อร้านที่เฮามักจักร้านเนาะบางต้นค่ะลำไผ่ก็น้อยค่ะ บางร้านก็บ่งามจ้าพี่น้องเฮาก็เลยต้องย่างไปเรื่อยๆจ้าไปหาร้านใหม่เนาะค่ะ ก็สิหยุดประมาณร้านนี้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าน่าจะโอเคที่สุดแล้วค่ะ น่าจะงามที่สุดแล้วเนาะสำหรับกอไผ่จ้า ก็อยู่ต้นละประมาณ60ค่ะ แต่ว่าก็เฮาซื้อหลายเนาะค่ะเหมาหมดเลยค่ะทั้งร้านเพิ่นมี6ต้น เพิ่นก็เลยลดให้เหลือค่ะ ต้นละ50บาทเนาะก็เลยเป็น6ต้น300จ้า นี่ค่ะอันนี้เฮาก็ไปย่างในตลาดนัดจ้าบ่ได้หยังหรอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันร้อนคนก็หลายหลายเนาะค่ะก็เฮาบ่ย่างไปต่อเนาะจ้าเพราะว่ามันเป็นตลาดใหญ่ค่ะ มันร้อนเนาะค่ะ คนหลายก็เลยซื้อแต่หมากลิ้นจี่ค่ะ แค่นั้นแล้วก็มะม่วงเนาะจ้ะมะม่วงมันให้เด็กๆค่ะ อันนี้ค่ะน้องโนวาเพิ่นเห็นคุณยายเลือกค่ะ เพิ่นก็เลยไปเลือกซอยเนาะจ้า นี่ค่ะ ขายทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เป็นตลาดนัดประจำอำเภอเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนน้องโนวาก็ร้อนเหนื่อยมากเลยจ้า วันนี้เฮาก็สิย่างออกไปเนาะค่ะ เพราะว่าไม่ไหวจ้าเด็กน้อยร้อนก็เริ่มงอแงจ้า มาแวะซื้อค่ะ น้ำอัดลมค่ะ น้ำโค้กให้น้องกินค่ะ นี่ค่ะ ก็เลยให้คุณตาคุณยายเดินไปที่รถเนาะจ้า เดินไปเอารถมาขนของไข่ค่ะ นี่ก็ถึงบ้านแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือต้นไม้ที่เราได้มามื้อนี้เนาะค่ะ ต้นละ60 70ต้นละ80บาทบ้างนะคะ ส่วนมากก็สิเน้นกอไผ่ต้นมะพร้าวจ้า อันนี้ต้นมะเขือค่ะ นี่ล่ะค่ะพืชพันธุ์ผลไม้ผักต่างๆเนาะที่เราซื้อมาเดี๋ยวมื้อใดฝนตกเราจั่งสิไปปลูกให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ อยู่บนที่ดินเราเนาะจ้า